ได้ละตองได้เลยต่อ
ว่าไงเมียน้อย เมียน้อย
ไม่ใช่ค่ะว่าไงเมียน้อย
เอาอีดอกโยนไปอีก
อีสัตว์เดี๋ยวเอาสติมาสะกิดกูเมียน้อยอะไรอีเหี้ย
เอาอีดอก
ว่าไงเมียน้อย
กูเป็นเมียหลวงเท่านั้นแหละ
ไม่ใช่ค่ะเมียหลวงค่ะ
ดูสภาพเมีย
เมียน้อยแต่กู
เป็นเมียหลวงนะ
น้อยนะ
อะเมียหลวงเท่านั้น
คะ เมียหลวงเท่านั้น
ดูนะคะปากดีเหลือเกินอีดอก
ผัวกูไม่ต้องทำผัวกู
เมียหลวงค่ะ
ด่าเช้าด่าเย็น
นอนเฉยๆกูเป็นเมียหลวงเป็นเมียน้อยต้องนอนให้เขาเย็ด
กูเป็นอยู่กับกูกูเป็นเมียหลวงอีดอกอีดอกนั่นน่ะเมียน้อยกูเมียหลวง
มึงนอน มึงนอนให้เขาเย็ดหรือเปล่ามึงอะเป็นมึงก็เป็นเมียน้อยเออกูขึ้นตลอดกูเมียหลวง
กูขึ้นตลอดกูไม่เคยนอนหรอกอีสัตว์กูไม่ชอบเสียเปรียบใครกูพูดเลย
ถามผัวกูได้ ถามผัวกูได้กูขึ้นตลอดเหมือนกันกูเมียหลวง
สรุป สรุปมึงเมียน้อยหรือเมียหลวง
เมียหลวงกูมีหลวงเพราะกูขึ้นตลอดกูไม่เคยนอน
เออถ้าถ้าเกิดมึงนอนเฉยๆถ้ามึงเป็นเมียน้อยดี
ถ้านอนจะเป็นเมียน้อยอีสัตว์
เออ
มากอีสัตว์บอกเลยถ้าเกิดใครน้อยผัวเย็ดแสดงว่าเป็นเมียน้อย
เอาอีดอกเป็นเมียน้อยเฉยเลย ไอ้เหี้ย
ที่ไหนก็
นอน
เป็นเมียน้อย
เลิกถ่าย
ให้เย็ดแต่
เฉยเลยกู
กูดีหน้ากู
ต้องเป็นเมียน้อยถ้าเกิด
นอน
บาน
ขึ้นอ่ะเป็นเมียหลวง
เอาเหี้ยมันเมื่อยอ่ะ
สรุปมึงเป็นเมียน้อยเหรอ
กูนอนแล้วโดน เออเป็นเมียน้อยเฉยเลยอีดอกนอนแล้วดูเป็นเมียน้อยเฉยเลยอีดอกนอนท่าเนี้ยด้วย
เออ โอ๊ย
โอ้ยไอ้สัตว์พาดบ่าอย่างเงี้ยพาดบ่าข้างเดียวอีดอกมีตะเกียงข้างด้วย
พันปากเขา จริงเหรออีเจน
เอียงข้างแบบเนี้ยไอ้เหี้ย
อีเจนมองดิ
มันยังไม่เข้าไม่สุด
มันเข้าไม่สุด
ไอ้เหี้ยตรงๆไม่ได้มันอ้วนนี่ดอกตูดมันใหญ่
อีเจนมึงขวยสั้นเหรอ
อะไรนะ
มึงขวยสั้นเหรอ อีเจนขวยสั้นไว้อีอ่ะโอ๊ย
สรุปมึงเป็นเมียน้อยหรือเมียหลวง
กูเป็นเมียหลวงดูหน้าดูสวยๆแบบนี้จะเป็นเมียน้อยได้ไง
นี่นี่คนนี้เมียหลวงของจริงนี่
ไอ้บ่ามายัง
อีเหี้ยทหารบกขวยสั้นไอ้สัตว์
เมียหลวงค่ะ
สรุปมึงเป็นเมียน้อยหรือเมียหลวง
สู้สถานการณ์ไม่ได้
กูเป็นเมียหลวงเท่านั้น
เนอะ
เป็นเมียน้อยไม่ได้เพราะกูเอลสปริง
ไหนท่าเมียหลวง ไหนเอลสปริง
เอลสปริง เอลสปริง เอลสปริงเอลสปริง
เอลสเปง
เช็คตูดนี่ด้วย
แต่เขาบอกว่าเมียเมียหลวงหีเหม็นนะ
ไม่เหม็นอีดอดมก่อน
เนี่ยเหรอ
อุ้ยอุ้ยทำไมผูกอ่ะ
แม่ซื้อให้เพื่อโต
แหม
ทำไมเป็นเมียหลวงดูด แอล เอ็ม อ่ะ
อุ้ยอีดอก
แอล เอ็ม แดงด้วยอีสัตว์
เสียภาพพลอยกูหมดเลย
เริ่มเริ่มไปเรื่อยๆแล้ว
เมียหลวงเฮียอะไรต้องมาแอบเจ็บอยู่ในอีสัตว์ไม่จริงหรอก
อีสัตว์ก็เลิกถ่ายกู ใครแอบเจ็บใครแอบกูไม่เคยแอบกูเจ็บต้องต้องแอบที่ไหน
อีสัตว์
เจ็บเจ็บหน้าเฟซด้วยอีดอก
ไม่เคยแอบค่ะ
เจ็บหน้าแฟนที่จะเอาให้รู้ไปเลยจ้ะว่ากูเจ็บ
เจ็บหน้าเฟซ
เจ็บจริงอีสัตว์
สรุปนะเขาเป็นเมียหลวงนะคะเมียหลวงเมียหลวงนะ
เมียหลวงค่ะ